ครับวันนี้จอดนานหน่อยครับไม่ได้ฟังเสียงคันนี้นาน เดี๋ยว ให้เจ้าของรถเรียกว่าเท่าแก่สตาร์ทให้ฟังหน่อยครับเพราะว่าลำนี้นี่หอน
หอน
signature ของศุภกรนะครับ แบบหอนแบบสุดยอดนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวถ่าอุปกรณ์ข้าวหนึ่ง
เอา นี่ โบเดียวนะครับ ลำนี้ของศุภกรนี่หอนนะครับเอาเดี๋ยวรอสักพักครับ อ่ะฟังเสียงครับ ติดเครื่องในรอบเกือบปีนะครับลำนี้ศุภกรเจริญการช่าง
signature
signature
แต่ว่าก็ลองไลฟ์บ่ได้เพราะว่า หลังบ้านเขาอ่ะ
มันอยู่ในที่ชุมชนนะพี่เนาะ โอ้ ไทยบ้านนาแน่นอน ลำนี้ เรียบร้อยครับพี่ ไทยบ้าน
มันก็จีไฟ
บ่แม่นจมหรอก
กะขออนุญาตเพิ่นอยู่เพราะว่าช่วงซ่อมรถ
โอ้
มันก็สิมีแน่
นะ
บอกแค่ช่วงซ่อมรถช่วงเช็ครถ
เป็น
ประมาณนี้เพราะว่าจะ อันนี้ไลฟ์บ่ได้
ครับอยู่ในชุมชนนะครับอู่เฮาบ่ได้อยู่เอ่อนอกหมู่บ้าน
โซน อ๋อบ่ได้อยู่นอกหมู่บ้านมันก็เลยเกรงใจเขาเลย
เป็น เจ ไฟว์ ปั๊มใหญ่
จีไฟ รหัสตัวที่ เป็นรุ่นสุดท้ายของปั๊มสาย
ก่อนขึ้นคอมเนาะครับ
แม่นก่อนขึ้นคอมก่อนจะเป็น เจ โอ แปด อี
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอชมตอนนู้นแหละครับ อีกสักอาทิตย์ได้ชมแน่นอน สักอาทิตย์เศษๆงานแรกของปีศุภกรเจริญการช่างนะครับ ของดีจากบางเลน นครปฐมนะครับ พร้อมแล้วครับ ดูครับ อ่ะ ฝากติดตามผลงานนะครับ หรือว่าติดต่องานเกี่ยวใครอยู่โซนม่วงก็ติดต่อได้ครับ นี่เบอร์นี้เลยนะครับ จะได้ นี่ก็ พี ซี สองร้อย จัดวาลิตหนึ่งเดียวในม่วงนะคันนี้ ใครสนใจก็นี่เลยครับ เบอร์โทร พี เอ ปีนี้นี่ปรับแต่งนิดหน่อยครับ บอกว่าด่วนแน่นอน เดี๋ยวเราชมกันหน้าปีด้วยนะครับ เก้าสิบห้า